หัวใจขาดเลือด สัญญาณเตือนที่ต้องรู้จักเพื่อพร้อมรับมือ โรคหัวใจขาดเลือด เป็นโรคที่อันตรายและสามารถเกิดขึ้นได้อย่างเฉียบพลัน หากไม่ได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว อาจทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเสียหายถาวร หรือแม้แต่เสียชีวิตได้ค่ะ อาการของโรคหัวใจขาดเลือดที่ควรรู้ 1. เจ็บแน่นหน้าอก รู้สึกเหมือนถูกกดหรือบีบรัดที่กลางหน้าอก อาการนี้อาจลุกลามไปยังส่วนอื่นๆ เช่น แขนซ้าย ไหล่ ขากรรไกร คอ หรือหลังส่วนบน ความเจ็บนี้มักจะคงอยู่เกิน 10 นาที และไม่ดีขึ้นแม้จะพักค่ะ 2. หัวใจเต้นผิดจังหวะ เช่น เต้นเร็ว เต้นช้า หรือไม่สม่ำเสมอ เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่สำคัญ ซึ่งอาจทำให้รู้สึกเหมือนใจสั่น หน้ามืด หรือหมดสติลงได้ค่ะ 3. หายใจไม่อิ่ม หรือหายใจลำบาก แม้จะไม่ได้ออกแรงหนักก็เหนื่อยง่ายผิดปกติ อาการนี้มักเกิดร่วมกับอาการเจ็บหน้าอกค่ะ 4. ระบบย่อยอาหารผิดปกติ หลายคนอาจไม่ทราบว่าอาการคลื่นไส้อาเจียน หรือรู้สึกแสบร้อนกลางอก อาจเป็นสัญญาณของโรคหัวใจได้เช่นกันค่ะ 5. เหงื่อออกมากผิดปกติ เหงื่อออกมากแบบไม่มีสาเหตุ อาจเป็นสัญญาณเตือนที่ร่างกายกำลังบ่งบอกถึงภาวะผิดปกติของหัวใจ 6. ปวดหัว เวียนหัว คล้ายจะเป็นลม ความดันโลหิตที่ลดลง เนื่องจากการไหลเวียนของเลือดที่ไม่เพียงพอ ส่งผลให้เกิดอาการดังกล่าวได้ค่ะ 7. ข้อเท้าบวมหรือขาบวม อาการบวมที่ข้อเท้าหรือขา เกิดจากการที่เลือดไม่สามารถไหลเวียนกลับไปที่หัวใจได้ตามปกติ ซึ่งอาจเป็นสัญญาณของภาวะหัวใจล้มเหลวร่วมด้วย โรคหัวใจขาดเลือด เกิดจากหลอดเลือดเลี้ยงหัวใจตีบหรือตัน ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจมีเลือดไปเลี้ยงลดลงหรือไม่มีเลย เป็นผลทำให้เกิดการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติ หากรุนแรงหรือเกิดอย่างเฉียบพลัน อาจถึงขั้นทำให้กล้ามเนื้อหัวใจตายและเสียชีวิตได้ค่ะ ในทางการแพทย์จีนจึงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพและความสะอาดของหลอดเลือด โดยเฉพาะหลอดเลือดหัวใจตีบตัน ควรได้รับการรักษาจากต้นเหตุแบบองค์รวมตั้งแต่เนิ่นๆ เอินเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาล้างหลอดเลือด มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 400 ปี เพื่อลดการรวมตัวของก้อนไขมันในชั้นกล้ามเนื้อผนังหลอดเลือด ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ปรับปรุงประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด ลดการแข็งตัว และเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด หลอดเลือดทั่วร่างกายจึงโล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดี ไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้อย่างเพียงพอ ป้องกันรักษาโรคหลอดเลือดตีบตันจากต้นเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02 751 4399